<coughs> ครับผมก็ ชุดนี้เตรียมส่งนะครับ ขวานครัว นะครับ สกินเนอร์ตูดมดนะครับตัวนี้ สี่สองศูนย์ เจ สอง ขวานครัวนี้เป็น แอล หก นะครับ ก็มาพร้อมชุดซองหนังนะครับก็ เช็คคมกันนิดนึงนะครับก่อนเดินทาง ขวานนะครับ ครับผมสกินเนอร์ตูดมด จะ ซองมีระบบล็อกนะครับปลอดภัย นะครับเป็นซองหุ้มลึก มี lanyard นะครับ สวยงามแล้วก็มีประโยชน์นะครับ พกเข็มขัดนะครับ ส่วนซองขวานเนี่ยก็ให้ตัวได้นะครับแล้วก็เป็นซองแบบ หุ้มลึก นะครับ มี lanyard ด้วยนะครับ พก เข็มขัดนะครับร้อยเข็มขัด สบายๆครับผม โอเคชุดนี้พร้อมเดินทางครับ